DJ
เอาละครับสวัสดีที่แต่ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีมอด UD 6ล้อมาแจกนะครับ ก็ฉลอง 747 ซับนะครับ ก็ ว่าจะแจกตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ว่างทำคลิปนะครับก็วันนี้ผมก็ได้มาทำการแจกแล้วนะครับ ก็ สายคีนนะคันนี้ สำหรับคนที่ชอบสายคีน แต่งนิดเดียวนะนี่ติ๊กเกอร์ ก็กระจก นาซานะครับ กระบะดำลายนี้นะ ไม่รู้ลายแหละ ผมตัดใส่นะ แล้วก็ ซอเสียอูนะครับ คันนี้ไม่มีท่อนะ รู้สึกว่า กระทะก็กระทะโครเมียม นะก็สำหรับวันนี้ เราก็จะเอามาเท ไม่ใช่ตรงนี้ทางลง มาถมบ่อนะครับ นี่ จะมาถมตรงนี้กันนะนี่ ก็บ่อเล็กๆนะ ก็มากับ คูโบต้า L36 นะครับ คันนี้ ได้ไปจัด ใส่โลบามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ กดรอที่เทนะครับ ก็จะมาไว้ดันตรงนี้นะโอเคไปเอาดินกันเลยครับผม เจ็ดวิ่งไกล ไปเลย ข้างในโครเมียมนะครับ ไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ยินเสียงรถมาแน่ ก็เป็นทางลงบ่อดินนะครับ นี่มีเซเว่นอันนี้เป็นแบบของพี่เต้นะพี่เต้แจกไว้ใน YouTube นะครับ โคตรหล่อ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ถึง 1,000 ซับด้วยนะครับ ให้ไลค์ถึง100 ไลค์ด้วยนะครับ Yes โอ้ยมันเลี้ยวไม่ไปอ่ะ เวลาแบบ มาไวแล้วก็เบรกแล้วเลี้ยว ไม่ไปนะ โอ้ทางลง ชันมาก ไม่แน่ใจขาขึ้นได้ไหมนะ นี่ คันนี้ไม่มีไฟท้ายนะครับ ไม่มีตัวลูกด้วยนะ เดี๋ยวค่อยทำใส่นะครับ ตรงนี้ก็โคตรชัน โอ้เกือบชน นี่ละกันนะครับ เราจะเอาเป็นดิน จอดใหม่นะครับ จะเป็นดิน ถ่ายรูปก่อนนะครับ เต็มแล้วนี่ใส่ได้เต็มเลยนะครับ ไปกันต่อ
Just the two of us.
มาดูขาขึ้น
We can make it if we try.
ครับ ไหวไหม
Just the two of us.
ดีนะครับเราไม่ได้ใส่กันชน มานะ
Just the two of us. Just the two of us.
เลี้ยวไม่ค่อยไปเลย เลี้ยวไม่ค่อยไปเลยไปเลยนะครับ
Building castle in the sky. Just the two of us. You and I.
อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับคลิปนี้นะ ก็นิดหน่อยนะครับพูดนิดหน่อย ก็ไม่ได้ลงคลิปมาเดือนหนึ่งเลยนะครับ ก็วันนี้กลับมาลงคลิปแล้วนะครับฝากกดไลค์ ให้ผมด้วยนะ นี่ วันนี้เที่ยวเดียวน่าจะพอนะครับ เพราะเป็นบ่อเล็กนะครับ บ่อเล็กๆนิดเดียว เที่ยวเดียวน่าจะพอ นี่ ตรงนี้ เล่นนอกรอบนะ ไฟเลี้ยวเปิดติดไหมวะคันนี้ไม่ติดนะ คิดว่าไม่ติด เราจะลัดตรงนี้เลยแล้วกันนะ มีเครื่องนะ อ๋อนี่ข้อดีไม่ได้ใส่กันชนมานะ แชะแชะแชะ พอแค่เดียวนั่นแหละนะ โอ้ย รถไหล โอ้ไวเฉย ประมาณนี้ ดำเลย มันไม่มีไอ้ เหล็กตรงนี้นั่นนี่ ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้นะ เอา โอเคหมดแล้ว ผมคิดว่าน่าจะ พอนะครับเที่ยวเดียว ลองดันกันนะครับ ดันเปิดทีละข้างนะครับ โอ้โหผมคิดว่า2เที่ยวแล้วว่ะ ขนาดนี้ยังเกือบไม่พอแล้ว จะลองดันให้มันพอนะครับ บ่อมันลึกอยู่นะ เอาเป็นว่าคลิปทั้งคลิปนี้น่าจะมีแต่รถไถนะครับ สามารถดันไม่ค่อยไปเลยนะ อีกนิดนึงนะครับ ใช้สมาธินิดหน่อยนะ ดันไม่ค่อยไปมันเลี้ยวไม่ค่อยไปนะครับ นี่ใกล้หมดแล้ว ดันพวกนี้ไปนะฮะ ถ้าคันนี้ไม่ไหวก็อาจจะเอาคันแดงมานะ นี่ รู้ไหวไหมตรงนี้ โอ้ ไม่ไหว คันนี้รู้สึกว่าจะดันไม่รอดนะครับ พอเก็บงานได้นิดหน่อยนะครับ พื้นที่มันไม่ค่อยเสมอนะ มันเลยดันไม่ค่อยไป ถอย เดี๋ยวนะ เอาไหมนะครับ ดันเรื่อยๆดันใจเย็นๆนิดนึง ไปเอามาอีกเที่ยวนึงดีกว่านะครับ มันกวาดไม่ค่อยไปแล้วนะไอ้ที่เหลือ เดี๋ยวเราจะไปเอาอีกเที่ยวหนึ่ง น่าจะพอนะอีกเที่ยวหนึ่ง ขับไปเลยละกันนะครับ ก็ 1,000 ซับมีมอดสวยๆมาแจกวันนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ทางลงก็ไม่ได้ยากนะ รถแรงนะคันนี้ แรงเบรกไม่ค่อยอยู่ แค่นั้นนะครับ ค่อยๆลง เพราะว่าเบรกไม่อยู่นะครับ ตรงนี้โคตรชันนะ10 ล้อไม่รู้ไหวเปล่า โคตรโคตรชัน อีกเต็มคันหนึ่งน่าจะพอนะครับ พอแค่นี้แหละ เต็มพอดีนะครับ คันนี้บังฝุ่นยื่นนิดนึงนะสำหรับใครที่ชอบ สำหรับใครไม่ชอบก็ ลบออกได้นะครับบังฝุ่นนะ แล้วก็ ขึ้นตรงนี้นะครับ โอ้ชิวๆเลยนี่หว่า ขึ้นได้โคตรชิว อันนี้ไม่รู้วิ่งฝั่งไหนกันแน่นะ แต่ที่รู้คือผมวิ่งซ้ายตลอด เลนซ้าย กลับก็ซ้าย ถูก โอ้ดิบดิบ อุ้ย เสาทะลุได้ ตรงนี้ดินเหมือนมันยุบอะนะ มาดูคันนี้10 ล้อลงได้ไหม10 ล้อลงได้นะครับ ถอยดำเลย จมนิดหน่อยนะ เชะ ดำเลย ประมาณนี้ โอ้ ทุกมาได้โคตรเยอะนะครับ โอ้ยปีน กำแพงแล้ว โอเค ดูรถไถต่ นะครับ ไหวเปล่านะ พยายามดันให้พอนะครับ เหมือนยิ่งดัน ยิ่งหายอ่ะ เช็ด ดี เซฟเกมแป๊บนะครับ เซฟ ลองใหม่ อุ๊บ รอบเดียวเกือบหมด โอ้โหเป็นกองอยู่เลยนะ คันเล็กรู้สึกว่าไม่ไหวนะครับ รู้สึกมันยังจมอยู่นะ ทุกคนว่าไหม เงียบ โอ้ ลงเยอะไป ใบมีดลงโคตรเยอะ หน้าทิ่ม รู้สึกว่าจะไม่ไหวนะครับคันนี้นะ จะลองดูอีกสักตั้งนะครับ ล้อมันเล็กไปนะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้คลิปหน้าผมจะมาแจกอะไรก็ ฝากติดตามด้วยนะครับนี่ลิงก์ใต้คลิปนะครับคันนี้